เช้านี้ก็จะมาแจกรอยยิ้มที่สดใสของเด็กชายตัวตุ่นเหมือนเดิม แล้วเบิ่งหญิงเอ้ย ตื่นขึ้นมาอารมณ์ดีค่ะ เพราะว่าเมื่อคืนก็นอนเบิดคืนคือเก่า บ่แม่นเว้าผิด ฉันตั๋ว <laughs> ตื่นกินนมสี่รอบค่ะ มื้อนี้น้าดิวเพิ่นก็มาแต่กรุงเทพฯ เพิ่นก็มาเล่นนำ มื้อนี้เด็กชายตัวตุ่นเพิ่นก็ได้เกิบใหม่ หญิงนางตื่นตาตื่นใจกับเกิบใหม่บักคักแง่งอยู่ว่าซั่น <laughs> ก็คือว่านั่นล่ะ นางนั่งรถขาไถนั่นนะ แล้วก็ไถไปทั่ว บัดนี้หญิงเอ้ย ตีนถลอกปอกเปิกเบิด ฉันก็เลยซื้อถุงเท้าซื้อรองเท้าอันนี้ล่ะ คือแบบว่ามันเป็นรองเท้ากับถุงเท้าในโตนั่นนะ เทิงๆ มันก็สิเป็นฟีลคือถุงเท้าแม่นบ่ แต่ว่าช่วงปลายก็สิเป็นซิลิโคนแบบนี้แหม แล้วอีกอย่างน้ำหนักก็เบาค่ะ บ่เถอะทะ ราคาก็บ่ฮอด 100 พร้อม เด็กชายตัวตุ่นมักบักคักเลยเด้หญิง ไถไปบัดนี้บ่ต้องย้านค่ะ บ่ต้องย้านตีนถลอกปอกเปิกเลย แต่ว่ารองเท้าอันนี้คันสั่งซื้อก็สิถ่าโดนแหน่เด้อ เพราะว่าหยังติมันมาจากจีนค่ะ แต่ฉันสั่งก็เกือบอาทิตย์หนึ่งพุ้นเนาะ <laughs> และนี่หญิง อันนี้ก็สิเป็นปลาค่อ ปลาค่อนา บ่แม่นค่ะ ปลาค่อจากปทุมธานี ก็คือจั่งว่านั่นล่ะ น้าดิวแม่นบ่ ลูกชายย่าสันน่ะ เขาเจ้าเฮ็ดงานอยู่ปทุมธานีค่ะ ยามเวลาว่างแม่นบ่ เขาเจ้าก็สิไปหาใส่เบ็ดตกปลาจั่งซี้นะ งานที่เขาเจ้าพากันไปเฮ็ดก็นี่ล่ะค่ะ พวกไข่ ไข่ยัดไส้ ไข่เขาจั่งซี้แหม เพิ่นกลับมาบ้านรอบนี้ เพิ่นก็เอามาฝากพวกฉันนำเด้ ย่าสันนี่กำชับนักกำชับหนา ว่าจั่งใดฮู้บ่ ต้องย่างเท่านั้นเด้อ ต้องย่างมันจั่งสิแซ่บ ว่าซั่นว่า โอ้ย โอเค โอเค จากนั้นก็ตัดภาพมาที่เมนูตอนเช้าแม่ย่า ก็คือว่านั่นล่ะ ก็ได้ปลาค่อมาแม่นบ่ แม่ย่าสิเฮ็ดอิหยังค่ะ ก็จะทำหมกหม้อปลาค่อค่ะ กรรมวิธีในการเฮ็ดแม่นบ่ ก็บ่ได้ถ่ายทอดให้เบิ่งให้มันละเอียดดอกค่ะ เพราะว่ายังตีถ่ายบ่ทัน <laughs> จากนั้นก็ตัดภาพมาที่ลูกสาวค่ะ มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดของนางแม่นบ่ พ่อเพิ่นก็บอกว่าให้ไห้น้ำเข้าตู้เย็น เพราะว่าหยังติเจ้าของก็กิน เจ้าของก็ต้องไห้ นางก็เลยบอกว่าโอเค โอเค แลกกับหยังว่าติ มื้อนี้พ่อเพิ่นสิพาไปเที่ยว แต่ว่าถึงแม้ว่าสิบ่มีข้อแลกเปลี่ยน นางก็เฮ็ดคือเก่าล่ะว่า เพราะว่าหยังติมันก็เป็นหน้าที่ เวลาวันหยุดก็ต้องแบ่งเบาภาระคนในบ้านจั่งซี้นะ หลายคนก็สิถาม ยาย ข้อยอยากเห็นเจ้าเฮ็ดกับข้าวอีหลีเด้ ข้อยอยากเบิ่งภาพแบบว่าการที่เจ้าเฮ็ดแนวกินจั่งซี้นะ หญิงเอาจริงๆ ตั้งแต่มาอยู่บ้านเด้อ ด้วยอิหยังมันยากหลายๆ อย่างแหม อีกอย่างการเฮ็ดกับข้าวกับน้ำแม่ย่าลาวก็ไว ลาวก็เฮ็ดมากกว่า ถามว่าฉันอยากเฮ็ดบ่ ฉันก็อยากเฮ็ด แต่ว่าก็นี่ล่ะนี่ จั่งคือจั่งว่านี่ล่ะ ยากส่ำตาเห็นนี่ล่ะนี่ <laughs> ช่วงเวลานี้ไหนสิฟ้าวป้อนข้าวโตตุ่น ไหนสิต้องครัวล้างขวดนอกขวดนมนั่นโน่นนี่จั่งซี้นะ มันก็เบิดเวลาไปแล้ว คันสูสิมารอแต่ฉันเฮ็ดผู้เดียวจั่งซี้แหม มันก็บ่ทันกินแหม มันก็เลยเฮ็ดให้แต่ละคนก็ซอยกันจัดแต่งแบ่งบายเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ไปคนละหน้าที่ จากนั้นลูกสาวเพิ่นก็บอกให้ย่าน่ะเปียผมให้ เพราะว่าหยังติแม่เฮ็ดบ่เป็นค่ะ <laughs> เนี่ยเห็นบ่ หลายคนก็ว่าแม่นบ่ว่ายายเจ้าเก่งซุอย่างเนาะ เจ้าเฮ็ดเป็นซุอย่าง นี่แหละหญิง อันแนวฉันเฮ็ดบ่เป็นก็คือถักเปียผมให้ลูกนี่ล่ะ ฉันบอกไว้เลย ฉันบ่สามารถค่ะ มัดรวบธรรมดานี่ได้อยู่ แต่ว่าไม่สามารถถักเปียได้เลย <laughs> กับข้าวเช้าเฮาในมื้อนี้ก็ง่ายๆ ค่ะ ก็ปิ้งไข่นี่ล่ะ ไข่ขาว ไข่ทรงเครื่อง แล้วก็ไข่ยัดไส้ที่น้าดิวเอามาฝากจากปทุมธานีนั่นล่ะ แล้วก็มีหมกปลาช่อนค่ะ หมกหม้อปลาช่อน ก็ยังมีหลายคนที่เพิ่งเข้ามาติดตามใหม่ก็ยังถามอีกเด้ พ่อปู่เป็นหยังคือกินแต่ข้าวเจ้า แต่เห็นแต่พ่อปู่กินข้าวเจ้า พ่อปู่แกเคยผ่าตัดลำไส้มาจ้า ซึ่งการทำงานของลำไส้มันก็สิบ่ค่อยดีคือเก่า คุณหมอก็เลยแนะนำให้กินอาหารอะไรที่ย่อยง่ายๆ ก็จั่งเช่นข้าวสวยนั่นแหละหญิง เพราะว่าข้าวเหนียวมันย่อยยากแท้เด้ หลังจากผ่าตัดออกจากโรงพยาบาลมาตั้งแต่มื้อนั้น พ่อปู่ลาวก็กินข้าวเจ้ามาตลอดเลยค่ะ แล้วก็พวกอาหารรสจัดจั่งซี้ พ่อปู่ลาวก็สิบ่ค่อยกินเด้ หลังจากกินข้าวเช้าแล้วแม่นบ่ ย่าปนลาวก็สิเอานี่ค่ะ อันม่อนไข่ที่เขาเอิ้นน่ะ มันก็สุกหล่นอยู่หน้าเฮือนลาวเนาะ ลาวก็เอามาฝาก หญิงเอ้ย แซ่บบักคัก อ้ายก้อนแก้วก้อนคำ ว่าจั่งใดฮู้บ่ ฉันกินแล้วมันรู้สึกเฟียนๆ แหม มันบ่แซ่บคือบักม่วง โอ้ยเนาะ ล่าสุด <laughs> นี่แหละเนาะ คือจั่งเขาว่าล่ะเนาะ มักคนละอย่างเนาะ จั่งฉัน ฉันก็ว่ามันแซ่บดีเด้ อันปากก็ว่าบ่ได้ บ่ได้ ปากก็ว่าบ่แซ่บ บ่แซ่บเด้หญิง แต่แฮ่งกินบ่เซาแหม กินหลายคำพร้อมเด้ ขนาดบ่แซ่บก็กินเกือบเบิดหน่วยค่ะ ส่วนมันแซ่บนี่มันสิบ่กินเบิดต้นพุ้นบ่ หลังจากพากันกินข้าวเช้าแล้วแล้วก็นั่งโสเหล่กันเว้าพื้นคน บ่แม่น นั่งโสเหล่กันเว้านั่นเว้านี่เว้านัวหัวม่วนทั่วไปนั่นล่ะ แล้วมื้อนี้แม่นบ่ เฮาก็สิมีการเลือกตั้งเด้มื้อนี้น่ะ เลือกตั้งอีหยังวะติ อันเลือกตั้งนายกแล้วก็เลือกตั้ง สท. นั่นแหม แต่ว่าชื่อเต็มน่ะบ่รู้ว่าเขาเอิ้นอีหยังเด้อ คันผู้ใดรู้ก็มาคอมเมนต์โลด เพราะว่าหยังติ ฉันขี้คร้านเว้ามันยาว <laughs> เอายาย เลือกตั้งมันไปตั้งแต่วันที่ 11 พุ้นเด้ อันนี้มื้อใดนี่ เจ้าคือเพิ่งมาลงคลิป เจ้าคือเพิ่งมาให้ตู้ข่อยเบิ่ง โอ้ย แม่ใหญ่อันนี้แหม จะแม่นสมชื่อซ่องเนาะ ดุดดองคลิป โอ้ย ผ่านไปจังว่าหลายมื้อจั่งค่อยเอามาลงให้ตู้ข่อยเบิ่ง จะแม่นเจ้าดองคักดองแน่เนาะยาย นี่ เห็นบ่ พวกเธอบ่ต้องมาเว้า บ่ต้องมาว่า บ่ต้องมาแซวฉันดอก ฉันว่าให้เจ้าของแล้ว ฉะนั้นน่ะพากันนั่งเบิ่งซื่อๆ เฮ็ดหยังให้เบิ่งก็เบิ่ง <laughs> ฉันก็ละเมื่อยหาลางคนเด้หญิง แบบว่าแซวอยู่หั่นแหละ เว้าอยู่หั่นละ โอ้ย ยายดุดดองคลิป ยายดุดดองคลิป พวกเธอยังบ่ชินกับฉันอีกบ่นี่ อยู่นำกันมาจน 3 ปีแล้ว มื้อนี้สมาชิกในครอบครัวก็สิมีสิทธิ์เลือกตั้งก็คือพ่อปู่แม่ย่าแล้วก็อ้ายก้อนแก้วก้อนคำ ส่วนฉันติ ทะเบียนบ้านก็ยังบ่ทันได้ย้ายเข้ามาอยู่บ้านโนนเจริญเด้ เพราะว่าหยังว่าติหญิง ฉันที่จริงน่ะฉันก็อยากย้ายอยู่เด้ แต่ว่ามันก็ยากด้วยอีหยังหลายๆอย่าง หลักๆเลยก็คือรายได้จากเฟซบุ๊กนั่นล่ะ ถ้าเปลี่ยนเด้อมันสิถูกระงับทันที เพราะว่าหยังติ มันสิตรวจสอบเฮาไป 3 4 5 6 7 8 เดือนพุ้นน่ะ ถ้าไปเปลี่ยนอีหยังเกี่ยวกับข้อมูลส่วนตัวของเฮานะ โอ้ย บ่ได้ค่ะ บ่ได้เลย ฉะนั้นก็ปล่อยมันไว้จั่งซี้ล่ะ บ่ต้องเปลี่ยนค่ะ บ่ต้องย้าย <laughs> ขอบคุณรีวิวเด้อ พี่ดุด หนูอยากจะขอบคุณคุณพี่ที่แนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆให้ใช้ หนูไปกดในตะกร้าใช้ได้ 2 อาทิตย์ สรุปหน้าหนูดีขึ้น จากที่หนูเครียดมากมาเป็นปี เพราะว่าหนูเป็นสิวแพ้สารสเตียรอยด์ หน้าดำมากก่อนหน้านี้ เอาเซตใหญ่มา วันนี้หน้าหนูเนียน สิวไม่มี เหลือแต่รอยรักษาจุดด่างดำเป็นจุดๆ ผู้ใดสนใจผลิตภัณฑ์แบรนด์เอดของเฮาก็ทักแชทหาดุจจ๋าพาแซบได้เลยเด้อ